มันไปรับจ้างจีนเทาอยู่ตรงนั้นได้เงินเดือนเดือนละห้าพันแปดเดือนละหมื่นสองหมื่นแค่นั้นน่ะแม่งก็เป็นเป็นขี้ข้าเขาอะ ไทยเทาไปเป็นขี้ข้าจีนเทาไปเป็นขี้ข้าเขมรเทาอยู่นั่นน่ะกลับมามันติดคุกแหละแต่ขณะเดียวกันตอนนี้มันจะได้กลับมาหรือเปล่ายังไม่รู้เลย เขาโดนโยนลงตึกไปเป็นสิบศพแล้ว รัฐบาลอีแพทองทุยก็ดีรัฐบาลของ เอ่ออนุทินก็ดีไม่ไปปราบสักทีไง ไม่ไปตะลึงบึ้งไงไม่ไปไม่ไป จัดการปรากฏว่าเป็นไงตอนนี้กลายเป็นหอกข้างแคร่ไปเลยตอนเนี้ยเออนี่คือเรื่องจริงที่ปัจจุบันนี้ทางกระทรวงการต่างประเทศโดยคุณศรีหศักดิ์พวงเกตแก้วซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศในยุคหน้าสิวหน้าขวานแบบนี้ถือว่าทำได้ดีที่สุดแล้วนะดิฉันเนี่ยเปรียบเทียบท่านศรีหศักดิ์กับอดีตรัฐมนตรีกระทรวงการ ต่างประเทศคนเก่าที่เพิ่งผ่านไปอะนะแม่งหน้ามือกับหลังตีนเลยศรีหศักดิ์ทำหน้าที่ตั้งแต่ไป ยู เอ็น ตั้งแต่ไปออตโตวาแล้วก็จนปัจจุบันนี้เป็นกระบอกเสียงเป็นโฆษกเป็นยิ่งกว่านายกรัฐมนตรีแล้วตอนนี้ศรีหศักดิ์อ่ะคือศรีหศักดิ์เป็นใครเขาเป็นอดีตปลัดกระทรวงการต่างประเทศและเป็นทูตที่เก่งมากทักษะภาษาวาจาต่างๆเก่งที่สุดดิฉันน่ะชื่นชมท่านศรีหศักดิ์ทุกคนปรบมือให้ท่านศรีหศักดิ์หน่อยปรบมือค่ะปรบมือให้ท่านศรีหศักดิ์พวงเกตแก้ว ค่ะ
ที่บอกว่ามีคนไทยอยู่ที่นั่นน่ะ เช็คแล้วหรือยังว่าคนไทยจริง
เขาเช็คแล้วเป็นคนไทยที่อยู่ในแก๊งสแกมเมอร์แล้วก็เหมือนแล้วก็ขอออกจากด่านแต่ว่าปรากฏเขาทางฝั่งเขมรเนี่ยปิดด่านฝั่งเขมร ปิดด่านฝั่งเขมรและตอนนี้ล่าสุดไอ้ฮุนเซนก็ออกมาโพสต์บอกว่า
ๆเช็ค
คนเขมรที่อยู่ทางฝั่งไทยเวลามึงกลับให้กลับเครื่องบินคนไทยที่อยู่ทางฝั่งเขมรเวลามึงกลับมึงกลับเครื่องบินแต่ถ้าเกิดมึงไม่ไปกลับเครื่องบินมึงก็ออกไปทางเวียดนามก็แล้วกันมันพูดอย่างเงี้ยไอ้ฮุนเซน
ก็ทีนี้เลยอยากรู้ว่าเช็คหรือยัง ข้อมูลมีบัตรประชาชนเช็คจริงหรือยังหรือว่ามันเอามาบัฟเอาเขมรมานั่งหันหลังแล้วถ่ายรูปคนไทย
ตมเช็คเพราะว่าเวลาออกไปอ่ะตมมันจะมีตัว ว่าใครออกไปแล้วยังไม่กลับมันมีข้อมูลอยู่ใน database ของตมแล้วก็ไอ้พวกนี้ก็น่าสลอนยืนเข้าแถวจะรอกลับแต่ปรากฏทำเขมรปิด ปกติมันต้องปล่อยกลับไง
ก็เขาจับแล้วมันไม่จับมึงไม่อยู่ทำไม
เออมึงจะอยู่ทำไมก็มันมันจะอยู่ทำไมตอนแรกมันไม่คิดจะกลับกันเพราะมันคิดว่ามันอยู่มันคิดว่ากลับออกเข้าเข้าออกออกได้ไงมันคิดอย่างนั้นไงก็การปิดด่านและปิดไม่สนิทนี่ไงคนมันยังเดินเข้าเข้าออกออกเนี่ยพอเข้าออกไปเข้าออกเข้าออกเข้าออกทีนี้มันก็เลยคิดว่ามันออกมาได้เข้าได้ออกได้เข้าออกได้ออกได้ทีนี้เลยกลายเป็นหอกข้างแคร่เลยทีนี้คนไทยที่อยู่ในนั้นอ่ะอ่าไหนๆมึงก็จะเป็นแก๊งสแกมเมอร์แล้วงั้นมึงก็เป็นพลเมืองเขมรไปเลยแล้วกันถ้าเกิดออกไม่ได้มึงก็อยู่เขมรนั่นแหละปะเออมึงก็กินผงชูรสกินปลากระป๋องกินมาม่าอยู่ตรงนั้นแล้วมึงก็นั่งอยู่ตรงนั้นแล้วก็ให้พวกจีนเทาอ่ะเขกหัวกระบาลมึงให้มึงเป็นขี้ข้าไอ้จีนเทาเป็นขี้ข้าเขมรเทาเป็นขี้ข้าไอ้วุ้นเส้นจากนั้นก็มานั่งหลอกคนไทยแล้วถ้าพอหลอกคนไทยไม่ได้มันก็โยนมึงลงตึกเหมือนเดิมมันโยนลงตึกไปสิบศพแล้วช่วงสมัยรัฐบาลอีแพทองทุยแล้วก็สมัยรัฐบาลภูมิธรรมและต่อยอดมาช่วงสมัยรัฐบาลอนุทินก็โยนไปอีกตึกหนึ่งอีกศพหนึ่งมันโยนลงมาสิบศพแล้ว
ปล่อยให้มันตาย
แล้วประเทศไทยเรายังไม่ขยับเลย ไอ้เรื่องสแกมเมอร์ก็ไปตั้งหัวหน้าแก้ไขปัญหาสแกมเมอร์รัฐบาลอนุทินเป็นยังไงล่ะได้สัก scam หนึ่งไหมล่ะจนกระทั่งยุบสภาเนี่ยตอนนี้มนุษยชนกลายเป็นมนุษยสัตว์ไปแล้วตอนนี้
ว่า
ทหารตุยไปเป็นสิบกว่าคนไทยตุยอีกหนึ่งมนุษยสัตว์อีอังคนุษอังคนุอังคนุษอังคนาหายหน้าหายตาอีสุนัยสุนัขอะไรต่างหายหน้าหายตาไปหมด
ก็นี่ไง
หายหดหายหมดตดหายไปหมดแล้ว
จับคน
ไม่โผล่มาเลย
จับประชาชนเป็นตัวประกัน
เออใช่
มึงมึงไม่ออกมาดราม่าแล้ว
มึงไม่ออกมาดราม่าอะไรอีอังคนุษ หาอีสุนุษ
นี่ได้
อีหน้าหนังฝีอ้าวนั่นท่านผู้บัญชาการทหารมาอีกแล้วยังไงนะท่านผู้บัญชาการ ฮะ ไม่โผล่มาสักคนตอนนี้ เอ็น จี โอ มนุษยสัตว์มนุษยชนไม่โผล่มาสักคนหนึ่งคนไทยตุยไปหนึ่งตอนนี้รอบนี้คนไทยตุยหนึ่งทหารตุยแล้วเป็นสิบกว่าขณะเดียวกันตอนนี้จับประจับคนไทยเป็นตัวประกันอยู่ตรงนั้นกระทรวงการต่างประเทศก็แหละก็แถลงข่าวแล้ว อีสุนัยอีสุนัขอีสุหาอีอังคนุษอังอังคนาไม่ออกมาดาหน้าสักคนรวมทั้งบรรดาพวกสิทธิมนุษยชนในกลุ่มอดีตสสเสื้อส้มหาอีพวกที่รักมนุษยธรรมมนุษยชาติสหประชาชาติสหประชาชนตีนเลยเนี่ยมึงไม่เรียกร้องล่ะฮะ มึงไม่เรียกร้องล่ะ อีช่อมาลี สกีด่างและบรรดาอะไรต่างๆมึงไม่เรียกร้องแล้วนั่นน่ะประชาชนไทยมันออกมาไม่ได้น่ะไม่ว่ามันจะเป็นแก๊งแก๊งสแกมเมอร์สแกมมุดอะไรต่างๆก็ตามแต่ฮะไอโลไม่รุดมึงไม่แหกปากร้องเวล่ะมึงก็ใช้อำนาจหน้าที่อย่าบอกนะว่าตอนนี้ยุบสภาแล้วไม่มีอำนาจวาสนาบารมีไม่ใช่รัฐมนตรีแล้วก็ไม่ใช่สสก็เลยไม่สามารถทำหาอะไรได้ขนาดกูเนี่ยเป็นอดีตสสกูนั่งพูดนั่งพูดนั่งพูดอยู่เนี่ยทุกวันเนี่ยพวกมึงตอนนี้สถานะเท่ากูคือเป็นอดีตสสเท่ากันมึงก็พูดสิควาย แล้วพวกมึงเนี่ยนะชอบไปนั่งแดกไวน์ฟรีอย่างมีเกียรติในสถานทูตอเมริกามึงก็ไปที่สถานทูตอเมริกาไปแดกไวน์กับมันแล้วก็ speak ภาษาอังกฤษ speak English แล้วก็พูดกับมันไปเลยเออเข้าใจไหมฮะอีช่อมาลีเข้าใจไหมอีโลมารวยเข้าใจไหมอีพี่ทวยเข้าใจไหมฮะอีหน้าเหียกทั้งหลายมึงไปเลยสถานทูตอเมริกันที่มึงสนิทมากแดกไวน์ทุกวันอย่างมีเกียรติอะเห็นแต่ไวน์ฟรีกินดีอย่างมีเกียรติไม่คิดถึงมนุษย์ไม่คิดถึงความเป็นเกียรติยศและศักดิ์ศรีของประเทศชาติบ้านเมืองไม่คิดถึงเรื่องเกี่ยวกับเกียรติยศและศักดิ์ศรีของกองทัพกองไทยไม่คิดอะไรทั้งนั้นน่ะโจมตีทหารตัวเองขณะเดียวกันก็นั่งแดกอยู่ในสภาผู้แทนราษฎรที่มีทหารนั่นแหละให้การคุ้มครองโดยการรักษาชาติรักษาแผ่นดินแว่นแคว้นให้พ่อแม่โคตรพ่อโคตรแม่มึงอยู่แล้วมึงก็ featuring กับเมียจนได้ลูกลูกมึงก็อยู่ในแผ่นดินไทยนี่แหละหาไอ้พวกนี้ แล้วแต่ละคนนี่โอ้โห กำลังกำดัดเลยได้เนื้อได้หนอได้เนื้อได้หนัง เออได้เนื้อได้หน่อเลยกำดัดมากแต่ละคนนะพวกมึงอ่ะวัยกำลังกำดัดเลยวัยกำลังแบบอืมแล้วอีกคนนึงก็ยังไงนะลูกเขาเมียใครแม่งไม่เว้นฝรั่งมังค่าไต้หวันจีนแม่งก็ไม่เว้นอุ้มหัวแล้วไม่มีหางอะไรต่างๆแม่งฟันเขาหมดล่าสุดเป็นคดีอยู่ที่สภ.เชียงใหม่ไม่ได้เหรอยังจะเอาลงสสอีกไหมคือสสคนนั้นอ่ะ จับหน้าไม่มีหางจับหลังไม่มีหำแม่งก็เอาหมดอีห่าพวกมึงเนี่ยไอ้พวกกำดัด ไอ้พวกชอบแดกไวน์ฟรีอย่างมีเกียรติตอนนี้ประเทศชาติบ้านเมืองต้องการเกียรติยศและศักดิ์ศรีและตอนนี้เนี่ยพวกพี่ๆทหารพวกน้องๆทหารกำลังตะลึงบึ้งตะลึงมึงอยู่พวกมึงเนี่ยสนิทกับสถานทูตอเมริกาสถานทูตเยอรมันสถานทูตสวีเดนสถานทูตยุโรปทุกประเทศที่มึงไปนั่งแดกไวน์ฟรีอย่างมีเกียรติและให้เขาหลอกเอาข้อมูลประเทศมึงอ่ะ เข้าใจยัง มึงก็ไปบอกมันสิว่าเวลานี้เนี่ยประเทศชาติบ้านเมืองประเทศไทยเนี่ยไม่ได้ไปไฟใครก่อนเรารักษาดินแดนแว่นแคว้นตามหมักหมักหมุดหมายที่รัชกาลที่ห้าท่านทรงปักหมุดไว้มึงเคยเห็นหมุดไหมฮะมึงไปสิฮะไอหัวขวาน ไอหัวขวานมึงไปสิไอหัวขวาน เออ มึงไม่ได้เป็นหรอกนายกรัฐมนตรีไอหัวขวานกว่าจะพ้นคดีนู่นปีสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสองแต่ตอนนี้จะมีการเลือกตั้งในสองวันในในสองเดือนในไม่เกินสองเดือนนี้แล้วเพราะฉะนั้นมึงไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีไอหัวขวานมึงกลับไปไต้หวันไปมึงขนพ่อขนแม่ของมึงไปไต้หวันแล้วไปเป็นนายกไต้หวันนู่นไปไอหัวขวานแหม อีเสือกสกลลนหาที่ พูดจาหยาบคายอะไรไม่ได้มีอะไรหยาบคายเลย ไม่ได้มีอะไรไม่ได้พูดอะไรหยาบคายเลยคำไหนหยาบ คำไหนหยาบคายไม่มีเลย คำไหนหยาบคายเหรอ หาท่านผู้ชม คำพูดตรงไหนหยาบคายเหรอ ไม่มีเลยไม่มีหยาบคาย ไม่มีอะไรหยาบคายคุณคุณคุณท่านผู้บัญชาการทหารสูงลิบท่านผบสลผบสลมีปัญหาอะไรกับดร.มัลลิกาเหรอคะผบสลจะมีปัญหาอะไรกับดร.มัลลิกาเหรอคะคุณมีปัญหาอะไรกับดิฉันเหรอคะคุณอย่าคิดว่าคุณดังเพียงแค่ชั่วข้ามคืนสี่ล้านวิวแล้วคุณจะมา หาเรื่องดร.มัลลิกาได้นะ คุณก็ไม่ได้อยากดังแต่ว่าวันนั้นคุณ ไม่เว้นจังหวะให้ฉันพูดเดี๋ยวฉันก็ช่วยไม่ได้อะคุณใส่ซะเต็มแม็กเลยมีคนถามว่ามันเอ่อคลิปของคุณผบสลที่ที่พูดแบบ โดยไม่หยุดหายใจเลยนั่นน่ะมันเป็นการเพิ่ม speed ใช่ไหมไม่ใช่นั่นคือ speed เต็มๆของเขาเลย นั่นคือ speed เต็มๆของผบสลเลยนะผบสลคือผู้บัญชาการทหารสูงลิบลิ่ว
อภิวัตอัปเดตครับคุณผู้ชมครับ คุณกังฟูวัสวัตแจ้งเตือน สาม ตำบล อยู่ในวิถีปืน บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด นะครับ ต้องออกจากพื้นที่โดยด่วนครับ